สวัสดีครับพบพ่อกับผมเลาะทั่วไทยไปทั่วทีปครับผม ตอนนี้อยู่แยกบ้านบึงนะครับ หาซื้ออะไรเดี๋ยวสิไปร้านหัวฉีดครับ เพราะว่าหาซื้อหัวฉีดใหม่บ่ได้นะครับ เอาหัวเดียวโดดๆครับบ่แม่นหัวเดียวกระเทียมรีบเลยพี่น้องเลย หัวฉีดนะครับบ่แม่นหัวเดียวกระเทียมรีบ หัวเดียวคือกันนะครับ ฟังเพลงไปนำเด้อพี่น้องเด้อ
สิริพาหลงจากการขับร้องของพ่อตู้ สุโกเจรนัยครับ
เอ้ยฝนเลย
เลิกจากเฮ็ดงานสิไปบ้านเมียใหญ่ปักหมุดตามไปกับคุณสิริแต่เอ๊ะจังได้ไปบ่ฮอดจากที่
โอ้ไฟแดงแบบดนพี่น้องเลย
อุ้ยสิริพาคอยหลง
โดนแล้วโดนแล้วมันถึงนะครับใบพัดแยกใบพัดนะครับ จะออกบ้านบึงครับ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาพาไปทั่วที่คอยกะแห้งรีบแห้งเป่าแห้งฟังพาเลี้ยวไปทั่วจักหลงเป็นหยังจนว่าคอยหลงทางเข้าบ้านเมียน้อย
ฟังไว้เด้อพี่น้องเอ้ยเพลงอัน สิริพาหลง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยสิริพาลงจนว่าไปงงหลงทางเรียบร้อยมีใหญ่โทรตามถามว่าหอดใสได้จอดรถไปลำบากแล้วคอยรถเสียกลางทางหมอน้ำมันนอกไปบ่หอดดอกเด้อทาจักหน่อย
โอ้ยบรรยากาศเป็นตะดอนเวียนพี่น้องเอ้ยนอนบ่ได้ งานซ่อมรถยังรอคอย
วิกฤตก็เลยเป็นโอก
ไปร้านใน อะไรเพื่อกับเบิดไป
วิกฤตก็เลยเป็นโอกาสให้ได้มานอนชาร์จแบตอยู่บ้านเมีย
เฉียดหมื่นเฉียดหมื่น ของแอแยะเดียวเลยพี่น้อง
จนฟ้าสว่างละจางปางแจ้งปากมีแต่งะงะทางงะทางงะ
<coughs> โอ้ยเขียวซ้อนเพื่อสีฮอดกับโดนเติบไก่เติบได้นี่ออกบ้านบึงเลย
ทางงะละจนว่าสบอยจนได้เฟียฟ้าจนว่าขาคอยลอยจนฟ้าเหลืองอ้อยหอยย้อนสิริพา อุ้ย ปักหมุดว่าสิไปบ้านยายอ้วนจังใดจึงพาแว่มาบ้านนางอำพี่
แมนมาเนาะสิริเอ้ย
สิริเอ้ยสิริ โอ้ย
รถติดขนาดพี่น้องไอ้มื้อนี้วันศุกร์แห่งชาตินะครับ
ไปงงหลงทางเรียบร้อยมีใหญ่โทรตามถามว่าหอดใส
เส้นออกบางแสนนี่ห่วยว่าคักมันเนี่ย
ได้ตอบกลับไปลำบากแล้วคอยรถเสียกลางทางหมอน้ำมันนอกไปบ่หอดดอกเด้อทาจักหน่อย
อยู่เทิงสะพานเป็นลาดฟาดอยู่พี่น้องเลย
วิกฤตก็เลยเป็นโอกาสวิกฤตก็เลยเป็นโอกาสได้ได้มานอนชาร์จแบตอยู่บ้านเมียน้อย จนฟ้าสว่างละจางปางแจ้งพันละมีแต่งะทางงะทางงะทางงะ
โอ้ยไฟแดงแบบใจสิขาดพี่น้องเลย เพิงคัก
ทางงะละจนว่าสวอยจนได้เฟียฟ้าจนว่าขาคอยลอยจนฟ้าเหลืองอ้อยหอย ย้อนสิริพา คอยโล
เมื่อไผคือแต่งเพลงดีเท่นอพี่น้องเลย
มาแล้วบ่เท้าไปนอนไสเมื่อคืนนี่โอ้ยมานอนศาลากลางทางตัวยุ่งกันเบิดคืนรถเสียโทรสร้างใดสร้างใดก็บ่รับแม่
สิริพาหลง เข้ากับฟิวผมพอดีเลยพี่น้องไอ้รถเสียดู <laughs> โอ้ย สร้างหาแต่งหาว่าวเนาะเจ้าก็ได้จังแม่นคักพ่อใหญ่บุญมา <laughs> สิริพาหลง ผู้ข้าเนี่ยขั้นพาหลงอะหลงแต่เข้าป่า
ครับพี่น้องผู้ฟังครับเดี๋ยวเรามาฟังทางด้านของ
กลับรถ กลับรถอยู่หัน
เรื่องราวของร้อยป่ากันต่อนะครับเดี๋ยวจะมาคุยกัน
ฟังข่าวฟังข่าวไปนำพี่น้องเลย
ในช่วง ต่อไปเนาะนะครับจากเรื่องราวของร้อยป่าในช่วงนี้กำลังเข้มข้นครับ
หน้าฝนสูบซ่วมหน้าแล้ง
เชิญครับ
แค่น้ำขายเฮ้อ โอ้ยขากล้องนี่บ่แม่นมันอยากเปลี่ยนใหม่แล้วบ่ในรถเนี่ย เอ้ย นะครับเมื่อนี้ก็คุณครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อ่ะครึ้มมาก็สิล่างพวกอะไรล่างอย่างไรเนาะพี่น้อง ได้หัวฉีดแล้วก็สิไป
ร้อยป่า
ซื้อของนะครับมื้อนี้
โดยอรชร พันธุ์บางกอก
โอเคนะครับ
แท็กที่